สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูดอกพลับพลึงนะคะ นี่จะเป็นดอกช่อค่ะ ก้านช่อดอกจะใหญ่มากค่ะ นี่เป็นดอกที่กำลังตูมค่ะ นะคะ ยังไม่บานค่ะ ก้านช่อก็ใหญ่มาก นั้นดอกอันนี้โตแล้วค่ะ มันร่วงไป เพศใบเลี้ยงใหญ่นะคะ เกสรเพศผู้นะคะ มีหกอันค่ะ เพศเมีย หนึ่งอันนะคะ ก้านดอกค่ะ นี่ นี่ค่ะ ดอกที่ยังตูมอยู่ค่ะ สวยมากค่ะ พลับพลึงใหญ่สีขาวค่ะ ก้านดอกใหญ่มากค่ะ สวยๆก็เลยนำมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ